สวัสดีค่ะ น้องกวางน้อยนะคะ ที่หลงฝูงนะคะ เมื่อกี้3ตัวพ่อแม่ลูกไปแล้ว อันนี้ตัวเดียวนะคะ อันนี้หลงฝูง ข้างบ้านนี่เองค่ะ มาหาคุยหาอาหารนก Hej gumman! Hello! Ensam หยุด Det har varit tre stycken dit bort. เอ้าไปแล้ว โอ้ย <laughs> ไปละไปละ ยำยำยำจะรีบไปไหนอีคิวซังรอก่อนออกจะไปกินสตรอเบอรี่หรือเปล่า ยังอยู่นะคะ ตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายที่จะมีกลุ่มหนึ่ง3ตัวนะคะ อันนี้ตัวเดียว มากินหญ้า อันนี้หางเขานะคะ ไม่คิดว่าเขาจะมีหางด้วยนะคะเนี่ย เห็นแต่ไกลๆนะคะ ไม่เคยเห็นใกล้ๆแบบนี้ จะไปกินสตรอเบอรี่แล้ว เขารู้นะคะว่าสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหน เฮ้ยกุมันฮัลโหล ตัวนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ 3ตัวที่เพิ่งหนีไปอ่ะ เขาน่ารักมาก คือสรัญญาเสียงมันดังนะคะ เพราะว่าล้างจาน เครื่องล้างจานเสียงดังมาก เอาคุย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 เขี่ยหากิน คุยเขี่ยหากิน โอ้ยวันนี้มา เอาคุยคุยคุยหน้าเปียกหิมะไปหมดแล้ว 3ตัวเมื่อกี้นี้ก็วิ่งไปทางนี้นะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์นะคะ จะเงียบสงบรถไม่ค่อยวิ่ง เขาก็เลยมาอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็วิ่งเข้าป่าไปนู่น เสียงล้างจานก็ดังจัง โอ้ยเนาะ คือหยิบไม่ทันนะคะ กลัวเขาหนีก่อน เอาละเนาะ ทำได้เท่าที่ทำแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ใกล้กว่านี้อีกได้ไหมอ๋อเขาจะมานี้แล้วค่ะ มานี้แล้ว มานี้แล้ว ลิ้นแล้วก็มัน ดูทีเด็ด โอ้ เขากินไอ้นี่นะคะ ผักกูดอ่ะ จะมีผักกูดไงคะตรงนี้ ผักกูดขึ้นทุกปีนะคะ ผักกูดที่ใบหยิกๆนะคะ เขาเรียก อูม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย คุณย่าก็จะไปรับร้าน เอา5 นาทีพอนะคะ หรือว่า ยาวๆไปเลย ไม่ตัดต่อเลยนะคะ คลิปนี้ไม่มีตัดต่อ <laughs> หนูคือสวยแท้ ก็ยัง เขาก็สวยเหมือน นะคะ น้องกวาง สวย น้องกวาง เขาเรียกยุทธนะคะ 3 ตัวแม่ลูกจะสวยกว่านี้นะคะ <laughs> อันนี้โดดเดี่ยวเดียวดาย เดี๋ยวจะแกล้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขี่ยใหญ่เลย เขี่ยใหญ่เลย เดี๋ยวดูซิจะอยู่ แกล้ง เดี๋ยวจะแกล้งเคาะป๊อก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  เดี๋ยวจะแกล้งเคาะป๊อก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  ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลก็มัน Hi King ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยว หูดีนะคะ <laughs> หูดี หูดี เพราะว่าต้องมีธุระไปนะคะ โอ้ย อ่ะ อ่ะ บายบาย บายบาย <laughs> แกล้ง ยั่วยั่วสัตว์ โอ้ย ไปนู่นแล้วค่ะ บอกมีการรบกวน ไปแล้ว บายบาย